สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับลียองจืดกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพา FC ทุกท่านไปหาคำตอบว่ารถ eco car ขนาดเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ยังคงน่าสนใจอยู่หรือไม่ เดินทางไกลเป็นยังไง กินน้ำมันมากน้อยแค่ไหน ข้อดีและข้อจำกัดมีอะไรบ้าง หากพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ผมจะทำการเริ่มต้นที่ไปรษณีย์อ่าวนางจังหวัดกระบี่ จุดหมายปลายทางคืออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ระยะทาง 1,212 กิโลเมตรโดยประมาณ เลขกำลังสวยนะครับ 1212 เลขไมล์ก่อนออกเดินทางอยู่ที่ 86,125 กิโลเมตร พร้อมด้วยน้ำมันในถัง 3 ขีด ผมเริ่มออกเดินทางเวลาประมาณ 11 โมงครึ่ง จุดเด่นของอำเภออ่าวนางจังหวัดกระบี่ นอกจากจะมีทะเลที่สวยแล้ว วิวทิวทัศน์สองข้างทางถนนที่ไปอ่าวนางก็มีความสวยไม่แพ้กัน หากไม่บอกจริงๆว่าที่นี่ที่ไหน ผมคงนึกว่าเป็นต่างประเทศอย่างแน่นอน ในระหว่างการเดินทางนี้ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือติดแท็กซิ่งคืออะไร ทำไมไฟแนนซ์ปฏิเสธ และทำไมระบบขับเคลื่อน4ล้อของ Mitsubishi เหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมีลิสต์วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับไปเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ ผมเติมน้ำมันครั้งแรกเต็มถังอยู่ที่ 1,210 บาท ได้ 35.567 ลิตร เลขไมล์จะอยู่ที่ 86157 เท่ากับว่าผมวิ่งมาแล้วประมาณ 32 กิโลเมตร ขณะนี้เลขไมล์อยู่ที่ 86708 เท่ากับว่าผมขับมาแล้วประมาณ 583 กิโลเมตร เหลือน้ำมันอยู่ทั้งหมด 6 ขีดนะครับ FC ผมเติมน้ำมันครั้งที่ 2 ไป 1,240 บาท ได้ 36.916 ลิตร เลขไมล์อยู่ที่ 86947 ผมเติมไปเต็มถังนะครับ แสดงว่าขณะนี้ผมขับมาแล้ว 822 กิโลเมตรโดยประมาณ หลังจากที่ผมจอดนอนพักไปงีบนึงนะครับ ผมก็จะทำการเดินทางต่อ ขณะนี้เวลา ตี 5:54 นาที ผมขอนำภาพบรรยากาศที่ทางหลวง M6 มาฝาก FC นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยที่สุดก็คือช่วงลำตะคอง ข้างหน้าผมก็จะเป็นทุ่งกังหันลมนะครับ มีความสวยงามมาก ข้างหน้าผมคือทางรถไฟ High Speed Train ที่เชื่อมต่อจากกรุงเทพวิ่งไปยังจังหวัดหนองคาย ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงทางยกระดับข้ามทางหลวง M6 นะครับ FC ความคืบหน้าก็จะประมาณนี้ ผมเดินทางมาถึงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว ผมเติมน้ำมัน E20 จำนวน 2 ครั้ง รวมเป็นเงิน 2,450 บาท ราคาน้ำมัน E20 อยู่ที่ลิตรละ 33.7 บาท อัตราความสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 22.1 กิโลเมตรต่อลิตร เลขไมล์จะอยู่ที่ 87376 เท่ากับว่าผมใช้ระยะทางประมาณ 1,251 กิโลเมตร โดยที่น้ำมันยังเหลืออยู่ 9 ขีด วิธีคำนวณแบบที่ 1 คือ ผมเติมน้ำมันไป 2,450 บาท หารด้วย 1,251 กิโลเมตร จะอยู่ที่ไม่ถึงกิโลเมตรละ 2 บาทนะครับ อัตราความสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณกิโลเมตรละ 1 บาท 95 สตางค์ แต่วิธีนี้จะขาดความแม่นยำค่อนข้างสูง เพราะว่าน้ำมันในถังมันยังเหลืออยู่อีก 9 ขีด ซึ่งต่างกับตอนที่เราออกมาอยู่ถึง 6 ขีด ไอ้ 6 ขีดนี่แหละที่เราไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้กี่กิโลเมตร ผมจึงลองคำนวณด้วยวิธีที่ 2 ดูก็คือเอา 1,251 กิโลเมตรตั้ง แล้วหารด้วยอัตราสิ้นเปลืองก็คือ 22.1 กิโลเมตรต่อลิตร คูณด้วยราคาน้ำมันคือ 33.7 บาทต่อลิตร ผลลัพธ์ที่ได้จะอยู่ที่อัตราสิ้นเปลืองกิโลเมตรละ 1 บาท 52 สตางค์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ